ค่ะ
ค่ะ
มาร่วมไว้อาลัยแตงโมอาหยาดก่อน
ค่ะ
พูดไม่ออกเลยอะ ก็คือแบบว่า เดินเข้ามาแล้วแบบว่าพูดไม่ออกเลย
ความรู้สึกเรามันยังอยู่ในอกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็มันบอกกับกี้เหมือนกันว่าแบบ เราไม่เคย เราไม่คิดว่าเราจะต้องมาแบบ เจอแบบเนี้ย มาส่งเขาแบบ <clears throat> ใน ในสถานการณ์แบบเนี้ยค่ะ เพราะว่าจริงๆ หยาดกับแตงโมก็รู้จักกันมาก็สิบกว่าปีได้ ก็ตั้งแต่เข้าวงการมาเลยอะ ตอนโตเนี่ยค่ะ
ประทับใจอะไรเพื่อนคนนี้คะ
สำหรับหยาดนะคะ เรื่องการทำงานต่างๆอะค่ะ ที่เราได้ทำร่วมกันมา แล้วก็เป็นภาพความทรงจำดีๆค่ะ ที่ว่าเราเจอกันทุกปี ปีหนึ่งหลายๆครั้งมาตลอดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ก็ไม่คิดว่าจะต้องมาส่งเขาแบบนี้ค่ะ
อ่ะกี้ล่ะคะ
ค่ะก็
เป็นยังไง
เอ่อ อย่างวันนี้ก็ มัน มันเป็นความรู้สึกที่จริงๆก็อยากพูดเป็นร้อยล้านคำพูดเนาะ มันมี มันมีเรื่องที่อยากจะพูดให้ฟังถึงโม แต่ว่าวันนี้ทุกคนก็น่าจะได้รู้ถึงความน่ารักของโมมาเยอะมากๆแล้ว แล้วก็จากใจเพื่อนที่อยู่กับโมมาตั้งแต่มัธยมอะนะคะ ก็จนกระทั่งวันนี้ก็ ยี่สิบ กว่าปี ก็เป็นคนที่ไม่เคยพูดถึงความดีของตัวเองให้กับคนอื่นเลย ไม่เคยต้องสร้างภาพตัวเองให้คนอื่นรู้ว่าแบบตัวเองทำดีอย่างไรบ้างเนี่ยค่ะ เป็น เป็นสิ่งที่เราไม่อยากให้
รู้รู้สึกว่ามันเร็วไปไหมพี่
กะว่าไม่ลง
อืม
เหมือนพิงกี้เองเนี่ยจะทำใจกับเรื่องนี้มาไม่ได้เลยตั้งแต่ต้น
ก็ทำใจยากเนาะ เพราะว่ากี้ก็รู้จักกับโมมา ยี่สิบ กว่าปีใช่ปะ
ยี่สิบสอง ยี่สิบสามปี
ตั้งแต่เด็กอะค่ะ เมื่อก่อนก็คือเวลาทำงานด้วยกันก็หยาดก็ไปกับกี้ก็จะมีโมอยู่ด้วย อยู่ด้วยกันตลอดอยู่แล้วอะค่ะ
พิงกี้เองก็ได้มีเอ่อการทำเรื่องราวดีๆให้กับแตงโมด้วยในการร้องเพลง
ใช่ใช่ค่ะ ก็จริงๆวันนี้อยากจะบอกทุกคนว่าเราอยากให้ทุกคนยิ้มได้แล้วนะ แต่ว่าแม้กระทั่งตัวเราเองก็ยังยิ้มออกไม่ได้ แม้กระทั่งเราร้องเพลง ส่งเมสเสจให้กับทุกคนรู้ว่าโมรับรู้นะ แล้วก็อยากจะบอกว่าวันนี้ถ้าเกิดมองในมุมของเรื่องดีๆ เพื่อนเราไม่ต้องเจ็บอีกแล้ว ถูกไหม เพื่อนเราไม่ต้อง ไม่ต้องมารับรู้เรื่องในโลกนี้อีกแล้ว แต่ว่ามันทำใจไม่ได้ทุกคน คนแบบ ความ การเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปมันมันเป็นการตั้งอยู่ที่ เราไม่ควรจะเสียผู้หญิงที่มีคุณค่าขนาดนี้สิ่งที่เขากำลังจะทำให้โลกนี้ สิ่งที่เขาพยายามจะทำสร้าง สร้างคุณค่าให้กับประเทศนี้ในลักษณะงานของเขาเขายังทำได้อีกมากมาย เราเสียดาย ภัทรธิดาเพื่อนเราอะ
อืม
ทุกวันนี้ก่อนนอนนะคะก่อน
อยาก
คะ
จะหลับตานอนพี่เองภาพแตงโมยังมาลอยเต็ม
ตลอดเวลา ไม่มีวันลบเลือนไปแล้วก็อย่างที่ทำใน เอ็ม วี
อืม
เราเราทำไว้ว่าเขาเกิดปีสองห้าสองเจ็ดใช่ไหมคะแล้วเราก็เขียนคำว่า Infinity ก็คือนิรันดร เขาไม่มีวันจบที่ที่แค่ปีนี้เขายังอยู่ในใจเราไปอีก ตราบนานเท่านานเลยนะคะก็เลยจะทำให้รู้สึกว่า เวลาที่เราไม่มีใครแล้วอ่ะวันวันนั้นเราจะรู้สึกว่า เรารักเขามากแค่ไหน ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนในโลกในประเทศนี้หรือว่าในโลกนี้ได้รู้ว่า อยู่แล้วเราก็บอกรักกับคนที่เราอยู่ข้างๆให้มากที่สุด
อืม อยากบอกอะไรกับเพื่อนครั้งสุดท้ายคะเอาหยาดก่อน
สำหรับหยาดก็หยาดรู้สึกว่า เหมือนที่กี้บอกอะนะคะว่าทุกวันนี้เวลาแต่ละวันมีความหมายมากขึ้นเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าชีวิตคนเรามันจะสั้นขนาดนี้ ก็ถ้าอยากจะบอกโมนะคะก็ ขอให้โมไปอยู่ในที่ที่มีความสุขแล้วก็ ขอให้โมมีแต่ความสุขแล้วก็ไม่ต้องเจ็บปวดอะไรอีกแล้วค่ะ ภาพ ภาพของโมที่สวยงามนะคะจะอยู่ อยู่ในใจหยาดตลอดไปค่ะ
อืมนี่แหละครับ
ก็ เอ่อ คิดถึงอดีตที่เราเคยสนุกกันล่าสุดเราไปต่างประเทศกับโมเนาะ
อืมไปอังกฤษด้วยกัน
เราได้ ย้อนกลับไปดูภาพเก่าๆอะค่ะก็คงจะต้องบอกว่าเหมือนที่ทุกคนรู้สึกนะคะโชคดีที่เราได้รู้จักเขาเราได้รู้จักแบบ ในฐานะเพื่อนคนคนหนึ่งที่ใกล้ชิดกับเขาเราอยากจะบอกว่า มันจะเป็น memory หรือเป็นความทรงจำที่ มองย้อนกลับมาเราจะไม่มีวันลืมผู้หญิงชื่อภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์อีกเลย
โอเคได้ค่ะเดี๋ยวขอ
ขอบคุณค่ะ
insert นิดนึงนะคะ insert นิดนึง
<laughs>